สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Feel Good Be Good ครับผมรายการที่จะพาดาราและอาสาสมัครมาร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับโดยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบโดยมีผมชานนท์วิกุลสุรการครับผมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้ฮะผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆครับผมซึ่งน้องๆที่อยู่ที่โรงเรียนนี้นะฮะต้องบอกว่ามีความบกพร่องทางด้านการได้ยินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ทราบว่าเราจะสามารถสื่อสารกับน้องๆได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะดาราของเรารออยู่พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ้าวทางนี้ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
โอ้ยเต้ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะ
อ๋อค่ะ โอเค น้ำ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  โอเคแค่มันหนึ่ง โอเค โอเคโอเค ต้มยำกุ้งโต๊ะห้าหมูทอดโต๊ะสิบน้ำเปล่าสี่โต๊ะแปดราดหน้าโต๊ะสิบห้าค่ะ
โอ้โหสวรรค์ส่งมาเกิดจริงนะเนี่ยน้อง
ยินดีต้อนรับเต้ยสู่รายการ Feel Good Be Good นะครับเย้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เต้ยจรินทร์พร
นี่นนท์นนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแม่รอนานไหม
อ่าประมาณหนึ่งค่ะ
อ๋อขอโทษนะเราไม่ตั้งใจให้เต้ยรอนาน
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> นะวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติของรายการของเรามากนะครับที่ได้เต้ยมาเป็นแขกรับเชิญของเรา
<laughs> ครับ โอ้ยขอบคุณค่ะอยากมาเหมือนกัน
นะ อืมคือถ้าเกิดว่ามาโรงเรียนแล้วมีคนแบบนี้อยู่ที่โรงเรียนนะครับผมก็อยากมาโรงเรียนครับผม
จริงเหรอ
จริงครับผมนะจะไม่ลงไปดิ้นไม่เอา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 ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
แปลว่าตอนเด็กๆลงไปดิ้น <laughs>
จริงๆแล้วเป็นคนใสๆน่ารัก
น่ารักปะ
ใช่นะครับวันนี้ฮะเต้ยถือโอกาสมาเป็นอาสาสมัครที่จะร่วมทำความดีกับเราในวันนี้ครับผมนะขอถามเลยดีกว่าว่าเต้ยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า ตอนเด็กๆเอาตอนเด็กๆแล้วกัน
อือหืออือหือ
อยากมาโรงเรียนไหม
ถ้าเป็นแบบตอนอนุบาลอ่ะเต้ยจำได้ว่าเวลาแม่มาส่งทีไรอ่ะเต้ยร้องไห้ทุกทีเลยอ่ะแล้วก็จะแบบเหมือนแบบเออร้องไห้อย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากเรียน
อืม
คิดถึงแม่อะไร
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกตอนเด็กๆแบบไม่กลัวแม่กลับไปแล้วแบบไม่ไม่มาหาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อืมแบบ
แล้วแล้วแล้วทำยังไงทำยังไงถึงจะหายร้องไห้อ่ะ
ตอนนั้นแบบเด็กอะไรก็ไม่รู้อ่ะประมาณปหนึ่งค่ะ
เดินบอกเดินบอกไม่ถามถามว่าทำยังไงถึงถึงจะหายร้องไห้
นานเหมือนกันนะ อ๋อ <laughs> ก็ไม่หายร้องไห้จนถึงปหนึ่ง
คือคือทิ้งเอาไว้แล้วก็หายร้องไห้เองอ๋อแล้วก็หยุดเอง
เราเลยเออเดี๋ยวหายเองค่ะ ใช่
อ๋อวันนี้นะเรามาที่โรงเรียนโสตศึกษา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่นี่เนี่ยเขาจะมีปัญหาทางด้านการได้ยิน
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าปัญหาของเราในวันนี้เนี่ยมันคืออะไรครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ได้ยินมันน่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารเป็นสำคัญมากค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ภาษามือไหมครับ
น้อยมาก
อื ม
ไม่รู้เลยดีกว่า
อืมอย่างถ้าเกิดว่าภาษามือก็จะรู้แบบ
เออ
<laughs> เออ
เออ
เอาละผ่านไปนะวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงโรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยนะฮะเต้ยนึกถึงอะไรครับ
ค่ะ ก็คงเป็นน้องๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เขาเป็นเยาวชนแล้วก็ไม่ได้ยินแล้วเขาจะแบบทำกิจกรรมนู่นนี่ได้ไหมแล้วเขาจะสนุกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นน่าจะเป็นแนวนั้น
อ๋อ วันนี้รู้ไหมฮะว่าทำไมเราถึงเชิญเต้ยมา
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรคือก็เต้ยเล่นภาพยนตร์กับ gth เรื่องแรก
ค่ะใช่
ใช่ปะ
อืม
เรื่อง
เรื่องหนีตามกาลิเลโอค่ะ
อืมเป็นไงบ้าง feedback
ก็ดีนะคะสนุกดีก็แบบเหมือนหลายคนดูแล้วก็แบบอยากไปเที่ยวอะไรอย่างงี้บ้างเหมือนอยากไปเที่ยวตาม
อืม อืมก็คือเป็น inspiration
อย่า
เชื่อแล้วว่าไปต่างประเทศมาไปประเทศอะไรมาครับ
ไปอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีค่ะ
อืมมันเลยทีเดียว
อืม สนุกมากชอบมากแบบไปอยู่ตรงนั้นสองเดือนแล้วไม่ได้กลับมาเลย
โอเค
อืม
ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ใช่ค่ะ
อืมดี
อืม
เราเราเราชอบดู
ได้ดูไหมคะ
ได้ดูได้ดูได้ดูก็คือในหนัง
ดูในโรงดูในแผ่นหรือซื้อซีดีปลอม
ดู ไม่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 เราดูในโรง
อ๋อ
อืมคือในภาพยนตร์เนี่ยจะมีคนหนึ่งที่ เอ่อไปเรียนแล้วก็อีกคนหนึ่งอกหัก
อืม อีกคนคือคนหนึ่งสอบตกอีกคนหนึ่งอกหัก
อ๋ออีกคนหนึ่งสอบตก อีกคนหนึ่งอกหักเต้ยเนี่ยเป็นค่นที่
ใช เป็นคนอกหัก
อ๋ออย่างนี้นี่เองเต้ยเป็นคนอกหักแล้วถ้าเกิดว่าเวลาชีวิตจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาเต้ยอกหักเนี่ยเต้ยไปที่ไหนครับ
ก็ ไปวัดละกัน <laughs> แบบดูน่าจะแบบสงบจิตใจอะไรอย่างนี้
อ๋อ วันนี้เนี่ยหลังที่เราบอกไปว่าเต้ยเนี่ยไม่ชอบมาเรียน นนท์
ก็ไม่ชอบมาเรียน
ก็ไม่ชอบมาเรียนแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเปิดเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะทำให้น้องๆเนี่ยได้รู้ว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นที่ที่มีความสุข
<laughs> ค่ะ อ๋อก็คือเราจะมาทำกิจกรรมกับเขาใช่ไหมคะวันนี้
อืม ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำกันสองคนเนี่ย
อืม
มันจะดูล่อแหลมเกินไป
เริ่มเริ่มมีท่าทางอะเริ่มต้องใช้ท่าทางละ
ใช่เออใช่มันจะดูล่อแหลมเกินไปแล้วเต้ยก็จะกลัวนนท์
อืม ล้อแหลม ตอนนี้ก็กลัวอยู่
ใช่แล้วเต้ยก็จะกวนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีอาสาสมัครมารออยู่แล้ว
<laughs> เย่ไม่กี่คนคะ
มีเยอะมากประมาณ ห้าสิบ
โอ
อื
้
มคาดว่าคาดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะสร้างสีสันกับน้องๆพร้อมกับเต้ยแหละ
โอเค ได้ค่ะ
นะฮะจริงๆเห็นหน้านนท์คนไม่อยากมา
ว้า
แต่เห็นหน้าเต้ยเขาอยากมา
จริงเหรอ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
โอเคงั้นเราไปกันเลย
ไปเลย
เอาล่ะตอนนี้เต้ยมาแล้วเย้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มิตรรักแฟนเพลง นะเอาล่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเราขออาสาสมัครหนึ่งคนได้ไหมครับทำอะไรกันนะ
ให้ เดี๋ยวเอาคนนนคนนนก็ได้ค่ะ อ่า
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับเย้ เอาล่ะอยู่ตรงกลางเลย
อ่ะ
เต้ยคิดว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ยเราทำอะไรครับ
กิจโหยากเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้ยินอาจจะเรียนภาษามืออย่างเงี้ยเหรอคะแต่ว่าเต้ยเคยแบบ เรียนภาษามือเพื่อที่จะไปทำ เอ็ม วี ให้เขาดูอ่ะ มันทำอะไรได้มากกว่านั้นด้วยเหรอ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ทำทำได้มากกว่านั้นไหมคะ
ซึ่ง ซึ่ง
ได้
จริงๆแล้วเราจะทำอะไรบอกเขาไปสิ
ก็จริงๆกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สี่กิจกรรมค่ะก็อย่างแรกก็คือวิ่งเปรี้ยว
ค่ะ
อืมวิ่งเปรี้ยว
เปรี้ยว
ใช่ค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือเหยียบลูกโป่งค่ะ
เหยียบ
อ่
แล้วก็อันที่
ลูกโป่ง
า
สามก็กินวิบาก
กินวิบาก
กินวิบากอืม
แล้วก็อันที่สี่นี้ก็คือเก้าอี้ดนตรีค่ะ
ฮะ
เก้าอี้ดนตรีแล้ว
ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงเต้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็คือคือเขาจริงๆแล้วจะมีวิธีอะค่ะบอกว่าอาจารย์เขาจะมีสัญลักษณ์มือให้ว่าอ่ะอันนี้คือยืนนะคะ
อืม
อันนี้คือวิ่งแล้วก็
เอาให้เดินไปเรื่อย
อันนี้คือหยุดใช่ค่ะ แต่ว่าพวกเราก็ฟังเพลงเป็นปกติ
อ๋อน่าสนุกน่าสนุก
สนุกค่ะน่าน่าเล่น
นะ ก็ส่วนตอนนี้เนี่ยเราเตรียมของกันไปก่อนกิจกรรมวันนี้เนี่ยสนุกแน่นอน
ๆค่ะ
นะแต่แต่ตอนนี้เนี่ยขอไปเตรียมของดูก่อน
ได้
อืมโอเค จัดไป